One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุขคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เก่าใหม่ที่มาติดตามให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมาอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าบ้างอะไรบ้างก็ตามเวลาและตามงานการถ้ายุ่งหน่อยอะไรหน่อยนะคะวันนี้วันจันทร์ค่ะอาทิตย์ใหม่จิตใจเบิกบานสู้งานสู้การกันต่อไปและเป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะคะ วันนี้อากาศข้างนอกแปดองศา ได้ยินว่าอาทิตย์นี้อาจจะถึงสิบกว่าองศาเลยทีเดียวแต่ความเย็นในอากาศมันสะสมมานานมันก็ยังเย็นอยู่แต่ยังดีว่ายังมีแสงแดดดีกว่ามันมืดตื้อตื้อทั้งวี่ทั้งวัน ลุ้นกันไปคนอยู่เมืองนอกก็ลุ้นหาแสงแดดหาความอบอุ่นทางบ้านเราตอนนี้ก็ร้อนแจ๊ดแจ๊ดขึ้นมาแล้วนะคะคุยกับแม่เมื่อเช้าก็สามหก สามเจ็ดองศาคงจะเดินหน้าไปหาฤดูร้อนก็ว่าได้บ้านเรานะคะทางร้อนก็ร้อนเกินทางหนาวก็หนาวเกินลุ้นกันไปค่ะดินฟ้าอากาศว่ากันไปนะคะ เมื่อเช้าออกไปทำงานมาก็เสียงแหบเสียงแห้งค่ะได้เวลาอาหารเที่ยงค่ะเข้ามาบ้านก็จะมีกาแฟนะคะ อินทผลัมถั่วเอยองุ่นเอยกินประมาณนี้นะคะส่วนมากอาหารเที่ยงของโตโต้เองเนี่ยค่ะจะกินไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมเมื่อเช้าก็ก่อนจะออกไปทำงานก็ นั่งดูข่าวทางบ้านเราอยู่นะคะช่องอมรินทร์บ้างช่องแปดบ้างช่องสามบ้างอะไรบ้างตามสื่อของ YouTube ต่างๆ พอไปเจอข่าวนี้ขึ้นมาคือเรื่องเกี่ยวกับร้านนวดนะคะแต่นวดที่ดีนวดไม่แอบแฝงก็มีนะคะหลากหลายอย่างค่ะแต่จะพูดตามข่าวนิดนึงมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะไปนวดร้านนวดทีนี้ก็เพลิดเพลินเคลิบเคลิ้มว่าเขานวดดีก็เลยไปต่อเวลาให้เขานวดเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะคิดว่าน่าจะเป็นนวดน้ำมันนวดออยนะคะเพราะว่ามีการปลดกระดุมตะขอ เสื้อชั้นในด้วยนะคะก็นวดไปตัวเองก็กำลังเคลิ้มหลับไปอะไรไป ว่าหมอนวดไปโดนของสงวนนะคะถึงขั้นว่าไปแจ้งความเลยทีเดียวแล้วก็หมอนวดคนนี้ก็ทางร้านก็ให้ออกจากร้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะไปล่วงเกินลูกค้าหรือว่ายังไงแต่ก็ไปตามตัวบทกฎหมายคนนี้ก็ไปแจ้งความโรงพักกันเรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคือตัวตัวเองกับแฟนก็เป็นคนชอบนวดเหมือนกันนะคะถ้าไปบ้านเราไปเที่ยวเหนือเที่ยวใต้เที่ยวอีสานเที่ยวไหนก็ช่างถ้าไปอยู่หลายวันสามวันสี่วันห้าวันก็จะต้องนวดหนึ่งครั้งเป็นอย่างต่ำ อย่างไปอยู่พัทยาที่ผ่านมา เดือนหนึ่งก็ว่าได้ก็จะไปนวดทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งแต่ก็จะไม่มีร้านประจำแต่บางคนถ้าเขามีร้านประจำมีหมอนวดประจำคนที่เขาชอบนวดจริงๆเขาก็จะเลือกหมอได้แต่ถ้าคนไปใหม่ลูกค้าที่ไปที่ร้านใหม่ ก็จะ ไม่มีช้อยนะคะถ้าไม่มีช้อยหรือว่าไม่มีคนรู้จักไม่มีหมอประจำทางร้านก็จะจัดไปตามคิวนะคะเพราะว่าหมอที่ร้านก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายผสมผสานกัน บางคนถ้ากลัวมีปัญหาลูกค้าผู้หญิงเขาก็จะเลือกหมอผู้หญิงนะคะแต่กรณีตามข่าวเป็นหมอผู้ชายค่ะ ก็ เราก็ไม่ได้ลงลึกมากนะคะแต่ก็จะพูดเป็นอุทาหรณ์การไปร้านนวดก็ร้านที่นวดจริงๆเพื่อสุขภาพจริงๆที่ดีก็มีเยอะนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ทำมาหากินหาเงินหาทองช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือตัวเองก็ว่ากันไปยุคเศรษฐกิจแบบนี้เรารู้อยู่ค่ะแต่การที่เราไปเราก็ระมัดระวังตัวเองเอาเอง บางคนเห็นทรงเขาเซ็กซี่ทรงเฟี้ยวทรงห้าวทรงเปรี้ยวมาก็คิดว่าเขาจะอาจจะต้องการแบบนั้นด้วยหรือเปล่าอาจจะเสริมเติมไปบางคนก็พยายามทำเสริมไปเพราะว่าเผื่อจะได้เงินเพิ่ม เราก็เข้าใจอยู่ค่ะ อย่างกรณีโตโต้เองกับแฟนนะคะอย่างไปถึงกรุงเทพบ้างไปตรงนู้นตรงนี้บ้างสามปีก่อน ก็เคยเจออยู่ค่ะสำหรับแฟนโตโต้จริงๆแล้วทุกวันนี้เป็นคนที่ไม่หึงหวงกันนะคะทำอะไรก็ขอแค่บอกกันจะมีแวบบ้างอะไรบ้างสำหรับตัวโตโต้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้กับแฟน สามปีก่อนก็เคยเจออยู่ค่ะสองรอบสำหรับแฟนก็คือไปนวดร้านนวดนะคะส่วนมากอย่างโตโต้เป็นแบบนี้ก็จะไปนวด ไปเลือกลูกค้าเลือกไอ้หมอนวดที่เป็นผู้ชายนะคะไปนวด บางร้านเขาจะมีผสมทั้งหญิงทั้งชายนั่งอยู่หน้าร้านเราเห็นคนนู้นคนนี้น่ารักเราก็เลือกเอาแต่แฟนโตโต้เองแกก็ไม่เลือกหรอกนะคะเพราะว่าแกยังไงก็ได้แกง่ายๆนะคะส่วนมากก็จะนวดน้ำมันบางที่ก็ชั่วโมงละห้าร้อย สามร้อย สี่ร้อยอะไรก็ตามราคาไปนวดไทยก็จะถูกหน่อยหนึ่ง สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยก็ว่ากันไปต่อชั่วโมง แต่ส่วนมากจะชอบนวดน้ำมันกัน แฟนก็ชอบผ่อนคลาย ก็ปล่อยแกนะคะ แต่ก็ไม่ขอระบุนะคะว่าตรงไหนนะคะเพราะว่าร้านนวดที่ดีนวดเพื่อสุขภาพจริงๆก็มีแต่วันนี้ก็พูดเป็นอุทาหรณ์นิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่ทำงานร้านนวดหรือว่าคนที่จะไปใช้บริการก็เหมือนกันก็ดูแลตัวเองเอาเองอย่างแฟนโตโต้สามปีก่อน พอนวดน้ำมันนะคะก็จะขึ้นไปด้วยกันนะคะแต่บางร้านเขาจะมีเตียงคู่ถ้าคนมาด้วยกันเป็นเตียงคู่ล้อมผ้าม่านแล้วก็ จะนอนคู่กันก็จะเห็นกันบ้างแล้วก็จะถามกันแต่เขาก็จะเปิดเสียงเพลงแล้วก็เปิดไฟหรี่ๆนะคะพอได้ผ่อนคลายพอ พอโรแมนติกก็ว่าได้ แฟนเองก็ไม่ได้เลือกหมอนะคะแต่วันนั้นที่ไปนวดก็คนละห้องสำหรับตัวตัวเองก็จะนุ่งกางเกงในนะครับเพราะนวดออยนวดน้ำมันบางร้านเขาก็จะให้กางเกงกางเกงบางๆกางเกงขาสั้นก็แล้วแต่ แต่เพื่อความไม่ยุ่งยากอย่างแฟนตัวตัวเองแกก็จะถอดหมดเลยนะคะง่ายดีสำหรับฝรั่งเขาก็ไม่อายอย่างเราเราก็อายกลัวเขาเห็นอายิโนโมโตะของเราก็ว่ากันไปกลัวของเรากระดกก็ว่ากันไปนวดไปนวดมาเพื่อมีอารมณ์นะคะ อย่างแฟนนี่แกก็เลยไปนวดนะคะนวดห้องข้างกันแต่เราก็ไม่ได้ยินเสียงหรอกเราก็ แต่สำหรับตัวตัวเองไม่เคยนะคะ แต่ตัวเองก็เป็นคนชอบนวดแล้วก็ตัวเองก็เป็นคนเรียนนวดมาด้วยเคยฝึกงานร้านนวดมาก่อนเราก็รู้อยู่ค่ะแต่ก็คือเรียนจริงๆแล้วที่ไปชอบไปนวดก็คือถ้าเรา ได้หมอใหม่อะไรใหม่มาลองมือลองอะไรเราก็ได้จำท่าไปด้วยเหมือนเรียนเพิ่มเติมในสมองเราไปด้วย แต่วันนั้นก็แฟนก็ไปนวดนะคะ แต่เวลาออกมาลงมาข้างล่างค่อยถามกันจ่ายเงินเสร็จอะไรเสร็จ แต่ถ้าคนที่เขาจะแอบแฝงจริงเขาก็ถามนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นจะไปโทษแต่หมออย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะเราต้องถ้าจะมีบริการเสริมเพิ่มแบบนี้ก็ต้อง ความสมัครใจทั้งคู่นะคะเราจะไปโทษแต่หมอเป็นแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ก็คนของเราด้วยแต่สำหรับตัวตัวเองไม่ได้หึงได้หวงไม่ได้ยากกันแล้วก็อยากจะผ่อนคลายอยากจะรีแลกซ์แฟนอยากจะมีความสุขเราก็ว่ากันไปเพราะว่าอยู่กันมานานแล้วก็อายุปูนนี้แล้ว แต่ทีนี้เวลามาถามแฟนก็ว่าเป็นยังไงบ้างเธอลงมาแล้ว นวดเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงแกก็จะพูดให้ฟังเด็กก็จะมากระซิบข้างหูแก You want something more อันนั้นแบบนั้นแบบนี้หลังจากนวดไปแล้วราวๆครึ่งชั่วโมงไปไปก่อนนะครับเพราะเบ็ดเสร็จส่วนมากก็ต้องถ้าจะทำอะไรทุกอย่างก็ต้องในกรอบของหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทีนี้แฟนก็เลยปล่อยเลยตามเลยแกอยากจะลองดูก็โอเคไปแกก็ว่าเรียบร้อยไปอ๋อไม่ว่ากันแต่โตโต้ไม่นะคะเด็กก็ถามเหมือนกันนะคะก็ถามเหมือนกันว่าพี่มีจะนู่นจะนี่ไหมเราก็จะปฏิเสธไปเพราะว่าเราอายด้วยเป็นคนไทยด้วยกันด้วยเราก็เขินนะคะ แต่ถ้าเราเป็นหนุ่มๆสมัยก่อนเราหาจีบเองจิกเองได้เราก็พอมีอะไรอยู่เพราะมันตื่นเต้นดีถ้าไปเจอตรงนั้นบางครั้งเราก็เขินก็อายแต่ ความที่เขาลูบตามตนตามตัวไปอะไรมันก็มีอารมณ์เคลิบเคลิ้มไปอยู่ค่ะมันก็กระดกบ้างอยู่นะคะแต่เราก็ห้ามใจเราเพราะว่าหนึ่ง อย่างนวดธรรมดาสามร้อยโตโต้ก็จะให้ทิปเขาอีกคนละร้อยนวดห้าร้อยก็จะให้อีกคนละร้อยเหมือนกันตลอดแทบทุกที่ที่ไปนะคะแต่ละจังหวัดเหนือใต้อีสานออกตกนี่แหละค่ะแต่แฟนแกก็อย่างว่าล่ะค่ะก็จ่ายเพิ่มของแกไปธรรมดาแกก็ถามโตโต้อยู่นะคะก่อนขึ้นนวดเธอจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ไหมถ้าเธอเสียดายเงินฉันจะจ่ายให้เธอแต่เราไม่อย่างเดียวเราก็ในส่วนลึกเราก็เสียดายเงินด้วยแล้วส่วนหนึ่งเราก็ว่าเออเด็กก็เพิ่งรู้เพิ่งอะไรเราก็ยังไม่อยากอะไรอย่างนี้แต่แกก็ ช่วง สามสี่ ปีก่อนเวลาไปไทยแกก็จะมีบ้างอยู่สักครั้งหนึ่งนะคะสักที่หนึ่งนะคะเพราะว่าพวกโตโต้เองก็จะเน้นไปร้านนวดของผู้ชายโดยตรง แล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะคะ ที่เมืองไม่ไกลกันมากรู้จักกันแต่ทุกวันนี้แกกับแฟนอยู่ด้วยกันในฐานะเพื่อนแกอยู่กันมาสิบกว่าปีแล้ว แฟนแกไปเมืองไทยคนเดียวตลอด ช่วงหลังๆมานี่ขอไปกับเพื่อนสามคนสี่คนไปทีละสามอาทิตย์ไปทีละเดือนแต่เพื่อนของไอ้แฟนแกน่ะเล่าให้พี่คนไทยนี่ฟังว่าเวลาพวกฉันไปผับไปบาร์แฟนเธอก็ไม่ค่อยไปหรอกเขาชอบไปแต่ร้านนวด เอาเราไม่ว่ากันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องความตกลงปรงใจกันแต่ทุกวันนี้เขาอยู่กันแบบเพื่อนแต่ทีนี้แฟนแกก็ขอไปเมืองไทยคนเดียวคนเดียว ที่แกอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราอยู่กันมานานแต่แกไม่มีลูกด้วยกันแต่ก็ตกลงกันแล้วว่าจะเป็นเพื่อนกันดูแลกันแล้วเขาก็มีทะเบียนสมรสแล้วก็ได้สัญชาติที่นี่แล้วแกก็ไม่อยาก จะไปเริ่มต้นใหม่แล้วอีกอย่างโตโต้ก็เคยบอกอยู่ค่ะถ้าบวกลบคูณหารมีความสุขถ้าไม่นึกถึงเรื่องแบบนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งแกก็บอกว่า สามสี่ ปีมาแล้วแกไม่เคยมีอะไรกับแฟนแกอยู่แล้วก็เลยบอกแกก็บอกว่าบอกแต่แฟนแกดูแลตัวเองเอาเองเธออยากไปเที่ยวตรงไหนอยากไป แบบไหนก็ช่างเธอก็ต้องรักษาสุขภาพของเธอเอาเองถ้าเจ็บป่วยขึ้นมามันจะยากอะไรประมาณนี้แล้วแกก็อยู่นี่ก็มีงานทำมีบ้านให้อยู่มีอะไรอยู่แฟนก็ดูแล เหมือนโตโต้นี่แหละค่ะเอาแฟนเป็นทุนหาได้เป็นกำไร นะคะก็เลยบวกลบคูณหารแล้วพออยู่ได้แกก็เลยอยู่กันไปแบบเพื่อนแกก็ทำงานของแกไปแฟนก็รับผิดชอบทางนี้ดีวันไหนมันอยากไปเมืองไทยแกก็ว่าไม่ว่ากันแกก็ไปเมืองไทยคนเดียวเหมือนกันสนุกดี ถ้าคิดได้แบบนี้ตกลงกันได้นะคะไม่มีปิดบังกันแบบนี้มันก็ดีแต่ละคู่มันก็แตกต่างกันไปไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้ทุกคู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปใช้บริการร้านนวดต่างๆเราก็ จะไปโทษหมออย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะทุกคนก็ทำมาหากินแต่เราก็คนของเราด้วย ถ้า จะกลัวเสียแฟนเสียอะไรก็ไปด้วยกันไปนวดก็พยายามอย่างโตโต้เองถ้านวดหลังคอบ่าไหล่ขาเขออะไรก็นวดในห้องโล่งๆใหญ่ๆธรรมดาที่เป็น ที่เป็นเบาะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เรียงกันเป็นแถวในห้องใหญ่นี่ก็ถือว่านวดพร้อมกันหลายๆคนก็ไม่เป็นไรแต่บางครั้งตัวเองก็อยากจะนวดน้ำมันค่ะเพราะว่าเขาลง ไถไปตามหลังตามอะไรมันก็ผ่อนคลายดีแล้วอีกอย่างโตโต้ก็เรียนมาแล้วก็เคยฝึกงานมานะคะงานนวดก็ถือว่าเป็นงานที่ดีค่ะเป็นอาชีพที่ติดตัวเราไปถึงเราจะไม่ได้ทำที่ร้านวันข้างหน้าหิ้วตะกร้าเดินตามหมู่บ้านนวดห้าสิบหกสิบร้อยหนึ่งให้ชาวบ้านก็ได้นะคะเพราะว่าโตโต้เองเวลาไปบ้านบางครั้งคนแก่รอบๆบ้านก็มาให้นวดบ้างเหมือนกันบางครั้งก็ไม่เอาเงินหรอกค่ะแต่ก็นวดบางครั้งก็เอาเป็นพิธีค่าครูค่าอะไรยี่สิบบาทสิบบาทก็ว่ากันไปส่วนมากก็นวดให้พ่อให้แม่ประจำนะคะ เราก็ต้องระวังคนของเราให้ดีนะคะศึกษาดีๆดูหน้าร้านดูอะไรกันดีๆเอาเองนะคะถ้าเราเป็นร้านประจำเราคุ้นเราอะไรรู้ว่าถ้าจะนวดออยจริงๆก็ขอเป็นเตียงคู่เตียงอะไรใกล้กันกับแฟนดูแลกันเอาเองล่ะค่ะตรงนี้มันก็ปรบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดังนะครับยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนก็ดิ้นรนเพื่อปากท้องตัวเองถ้ากลัวเสียแฟนเสียอะไรเราก็ดูเอาเองนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะพอเจอข่าวนี้ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงอาจจะได้ประโยชน์บ้างไม่บ้างนะคะได้ความบันเทิงบ้างก็ขอบคุณทุกคนนะคะ